จังหวัดอุบลราชธานีจัดพิธีมอบผ้าลายพระราชทาน ผ้าขิดลายนารีรัตนราชกัญญา ให้แก่หัวหน้าส่วนราชการ และกลุ่มทอผ้าในจังหวัดอุบลราชธานี ที่หอประชุมจังหวัดอุบลราชธานี ศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานี นายพงษ์รัตน์ ภิรมย์รัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี พร้อมด้วยนางสาลิสา ภิรมย์รัตน์ ประธานแม่บ้านมหาดไทย จังหวัดอุบลราชธานี เป็นประธานเปิดในพิธีมอบแบบลายผ้าพระราชทาน ผ้าขิดลายนารีรัตนราชกัญญา
นายสุภพิมิตรโพฤทธิ์
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา
รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี
ให้แก่รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี หัวหน้าส่วนราชการ สิบสอง หน่วยงาน ในอำเภอ ยี่สิบห้า อำเภอ และกลุ่มทอผ้า ยี่สิบหก กลุ่ม ได้นำลายพระราชทาน เพื่อไปเป็นต้นแบบพัฒนาต่อยอด เพิ่มมูลค่าของผลิตภัณฑ์ผ้าพื้นถิ่น ให้เกิดร่วมสมัย สามารถก้าวสู่สากลเพื่อวิถีชุมชนที่ยั่งยืน
ชำนาญงานพิเศษ
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญา ตั้งพระทัยมั่นในการทรงสืบสานพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ
นายทรงอุ่นโสทรัพย์เกษตรจังหวัดอุบลราช
พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในการฟื้นภูมิปัญญาผ้าไทยให้ดำรงอยู่คู่ผืนแผ่นดิน